สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของลุงพลทุกๆท่าน <coughs> และก็ เอฟ ซี ของลุงพลที่เข้ามาติดตามพิมพ์นะคะ พิมพ์กำลังเดินทางไปบ้านกกอกวันนี้สามโมงพอดีค่ะ สตาร์ทรถ วันนี้ไปสามโมงเช้า เพราะว่า ก็ปกติก็ออกเดินทาง อ่า เวลานี้ค่ะ บางทีก็ จะไปช่วงบ่าย พรุ่งนี้คงไปช่วงบ่ายอะค่ะ ค่ะ คงไปช่วงบ่ายมีงานตอนเช้า พิมก็กะว่าจะถมที่ด้านหลัง ทำห้องน้ำ ที่ด้านหลังทำห้องน้ำ ทำที่จอดรถนะคะ ว่าจะออกไปดู จะยังไง เพราะว่า เห็นน้องหนูนาสุรินาหนูนาเข้าถม ก็เลยจะรีบออกไป <coughs> ให้เขาเอามาถมด้านหลังสักสิบรถ รถละสองร้อยห้าสิบนะตอนนั้น ค่ะ ก็คงประมาณสองพันห้า อยากจะถมไว้ เอาไว้เวลาเราทำห้องน้ำจะได้ไม่เดินไกลนะ ป่ามันรก ป่ายางเนาะ กลางคืนเข้าห้องน้องห้องน้ำแล้วหวาดเสียว งู <laughs> หวาดเสียวงู เป็นอะไรมามันยาก เป็นคนที่กลัวงู กลัวน้ำ น้ำใต้น้ำลึกๆนะ แต่ชอบอาบน้ำ แต่ถ้ามันเป็นตื้นๆก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นน้ำลึกๆเราลอยคอตุ๊ป่องตุ๊ป่องแล้วลงไปเท้าไอ้นั่นแหละ เพราะว่าเคยจมน้ำไง ก็เลยกลัว ถามว่าว่ายน้ำเป็นไหมเป็นค่ะ แต่กลัว <laughs> กลัวน้ำ <coughs> มาเล่าประเด็น ประเด็นเมื่อวานนี้นักข่าว นักข่าวมาคอย นัก นักข่าวมาคอยพิมพ์เนาะ ก็ มาสัมภาษณ์เรื่อง ของเซ่นไหว้นมขนม ตุ๊กตาชุดนั่นแหละค่ะ ก็พิมพ์ก็ให้การเป็น เรื่องจริงทุกอย่าง คือพิมพ์ไปบวชเนาะ ก็ถ้า เอฟ ซี อ่า ที่เคยติดตามพิมพ์มา ก็คงจะรู้ว่าพิมพ์ไปบวชวันที่สิบสี่ พิมพ์ไปบวช ไปบวชที่วัดถ้ำภูผาแอก วัดพระอาจารย์บุญมา อ่า ไปบวชให้ลุงนี่แหละค่ะ เรื่อง อ่า ที่ว่าลุงไปเข้าเครื่องจับเท็จอะไรเงี้ย ก็บนบานศาลกล่าวไว้ อ่า ขอให้ลุงลุล่วงไปด้วยดี ให้ได้กลับมาบ้านกกอกด้วย อ่า ความปลอดภัย ถ้าลุงกลับมาแล้ว ตัวเองก็จะบวชชีพราหมณ์ให้สามวัน ค่ะ ก็ไปกัน ล็อตแรกก็ไปกันสามคนก็มี อ่า น้องน้อย น้องบัว ที่เฝ้าศาลอยู่นั่นนะคะ แล้วก็ อ่า คนที่มาจากนครพนมคนนึงค่ะ ล็อตสองก็เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ไป อ่ากับ แม่ของน้องโจ้นะคะแล้วก็คนที่อยู่นครพนมแล้วก็พิมพ์เป็นสามคนที่ไปนะคะรอบรอบสองรอบสองนี่พอไปบวชเสร็จพิมพ์ก็ไปตีตาดไปกวาดศาลาไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปนอนที่กุฏิ ทีนี้เราไปเดินจงกรมก็ไปเห็นกุฏิไอ้ไปเห็นที่โกรธนะนะที่อัฐิธาตุน้องอ่ะมันจะมีธาตุอยู่สามธาตุเราก็ไม่ได้สังเกตหรอกพอไอ้นั่นไปแล้วก็เอ้า มีชื่อน้องเขียนไว้ว่าน้องธาตุน้องไอ้น้องชมพู่นะคะเขียนไว้เป็นใส่เหมือนกล่องกระดาษ อ่ากล่องกระดาษในกล่องแล้วฉีกแล้วก็เขียนว่าธาตุน้องชมพู่ค่ะพิมพ์ก็เห็นแล้วพิมพ์ก็ยกมือไหว้เนาะแล้วก็บอกน้องว่าเออยายมา เอ่อน้องชมพู่ยายมานอนอยู่ที่กุฏินี้นะเพราะว่ากุฏินะไม่ไกลเดินสี่ห้าเก้าก็ถึงแล้วค่ะ กุฏินะไม่ไกลจากโกศน้องอะค่ะพิมพ์ก็ขอน้องขอให้มีโชคมีลาภคือสามวันนะขอขอทุกวันเลยแล้วก็หาข้าวไปให้น้องกินทุกวัน มันจะมีคลิปที่พิมพ์ถ่ายอยู่ก็หาข้าวหาน้ำให้น้องทานทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็จุดธูปแล้วก็บอกน้องแล้วก็ค่ำมาพิมพ์ก็ไปบอกน้องก็ต่อว่าเอ่อน้องชมพู่ขึ้นไปฟังยายสวดมนต์นะยายจะสวดมนต์ให้ฟังค่ะ ก็วันที่สิบเจ็ด ก็สึกค่ะสามวันนะเนาะเพราะว่า พระอาจารย์บุญมาท่านก็ เข้ากรุงเทพไปเข้าเครื่องจับเท็จพวกพิมพ์ก็สึกออกมาสึกมาพิมพ์ก็กลับบ้าน กลับบ้านทำนู่นนี่นั่นก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อยพิมพ์ก็ซื้อหวย ซื้อหวยก็หวยแบบพิมพ์ฝันนั่นแหละพิมพ์ก็ฝันเห็นผู้ชายไปเดินรอบกุฏิใส่ชุดขาวเดินรอบกุฏิแต่ไม่ใช่กุฏิของเรานะเป็นกุฏิกุฏิที่อีกฝั่งนึงก็เดินรอบรอบรอบอยู่ประมาณสี่ห้ารอบแล้วก็ยกมือทำแบบบ๊ายบายอ่ะแต่ไม่ใช่บ๊ายบายนะยกมือขึ้นเฉยๆอะไรเงี้ยเราก็ เอ๊ะมันฝันสองคืนซ้อนกัน แต่เราก็เออเราคงคิดอะไรไปหรือเปล่าแต่เราก็ไม่คิดมันแต่มันแปลกมีฝันเห็นผู้ชายมาเดินรอบอย่างเงี้ยนะเราก็เออ มาบอกหวยหรือเปล่า พอจะวันวันที่สึกมาเนี่ยวันที่สิบเจ็ดเพราะวันที่สิบหกวันครู <coughs> มันไม่มีหวยมันไม่ออกมันก็มาออกวันที่สิบเจ็ดก็ซื้อคนพอซื้อเสร็จเอ๊ะเราก็ตีหวยเอ๊ะผู้ชายคนแก่คนแก่มันก็เป็นเก้าเนาะกุฏิมันก็เป็นเก้าอยู่แล้วอ่ะค่ะ แล้วก็ยกมือขึ้นมือมันก็ห้าก็หกก็ซื้อคนมันจะถูกอะค่ะคนมันจะดวงดีขายขี้ก็รวยเหมือนเขาว่าแหละเออขี้เป็ดขี้ไก่อะ <laughs> เออคนถ้ามันดวงจะไม่ดีทำอะไรมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนมันจะดวงดีอะค่ะก็ซื้อไม่ได้เยอะตัวนะคะซื้อเลข ซื้อหวยก็สี่ตัวเก้าหกหกเก้าเก้าห้าห้าเก้า นั่นแหละ พอซื้อไปอะมันออกจริงๆอะ อ่า ซื้อไปอะมันออกจริงๆอะ ก็ ไม่คิดว่ามันจะออกไงคะแต่เราก็ซื้อแบบเพราะเรา ได้พูดไว้แล้วพอซื้อไปออกวันที่สิบแปดเย็นเย็นวันที่สิบเจ็ด ได้ตังค์เสร็จเรียบร้อยทำธุระเสร็จเรียบร้อยวันที่สิบแปดก็ มาวัด เอ่อมาบ้านกกอกวัดถ้ำแล้วก็ขึ้นวัดถ้ำภูผาแอกประมาณเกือบบ่ายแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะก็ไม่ไม่ค่อยจำเท่าไหร่เวลาไอ้เวลานี่ไม่ค่อยจำเพราะว่าตอนเช้าน่ะมาลำ กว่าจะลำเสร็จค่ะตอนเช้าลำเสร็จนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยก็วันนั้นลำประมาณห้ารอบเพราะว่าเราไปบวช เราไปบวชแล้วก็ไม่มีเวลาลำให้ เอฟ ซี ก็ไปลำลำประมาณห้ารอบมันก็นานค่ะก็เที่ยงก็ทานข้าวอะไรเสร็จแล้วก็ออกบ่ายนี่แหละค่ะไปประมาณบ่ายกว่าๆบ่ายแก่ๆค่ะไป ก็ไปแก้บนก็มี <coughs> ตุ๊กตาเสียสี่ตัว สี่ตัวตุ๊กตานมห้ากล่อง นมนะห้ากล่อง แล้วก็ขนมขบเคี้ยวประมาณห้าหกห่อแล้วก็จะมีชุดน้องสองตัว สองสองสองชุดค่ะที่ให้น้องไป ก็ไปขอขมาน้องแล้วก็ไปบอกน้องว่ายายจะกลับขึ้นมาบวชอีกนะถ้าขอให้มันร้อนก่อนเพราะว่า มันขึ้นไปบวชเนี่ยมันหนาวมากค่ะหนาวจับจิตจับใจเลยแล้วเราก็ไม่ถูกกับอากาศเย็นเพราะเป็นโรคภูมิแพ้ไงคะมันหนาวแบบเข้าตับเข้าไตอ่ะขนาดว่าผ้าไปคลุมโปงเวลาที่นั่งสมาธิอ่ะเอาผ้าห่มลงไปเนี่ยมันก็ยังไม่อยู่เลยมันเหน็บอ่ะมันหนาวเหน็บ มันไม่ไหวก็เลยพูดกับน้องเขาว่า อ่าถ้ายายถูกหวยแล้วยายจะกลับขึ้นมาบวชให้หนูอีกนะคอยฟังยายสวดมนต์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยายจะเอาของที่หนูชอบขึ้นมาให้เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรแต่เราก็ติดตามข่าวของน้องชมพู่ก็ได้ยินจากที่แม่เขาเคยให้สัมภาษณ์อย่างนี้นะคะว่าน้องชอบอะไร ค่ะเราก็เอาขึ้นไปให้น้อง ค่ะวันที่แก้บนนะคะเราก็ซื้อให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็ให้ตั้งแต่วันที่สิบแปด ค่ะก็มามีข่าวเรื่องนม เรื่องขนมเรื่องส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะของพิมพ์ไม่มีส้มค่ะไม่มีขนมแบบนั้นค่ะของพิมพ์เป็นขนมห่อขบเคี้ยวห่อละห้าบาท แล้วก็ไม่เคยขึ้นโอ้ยอายุปูนนี้แล้วไม่ขึ้นหรอกค่ะแล้วก็ไม่รู้จะขึ้นไปทำไมอ่ะ เออมันเราไม่ใช่อ่านักสืบเราไม่ใช่คือมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะขึ้นไปแล้วอายุปูนนี้แล้วเดินขนาดนักข่าวหรือว่าเด็กหนุ่มๆเขาขึ้นไปอ่ะเขายังหอบแหกๆเลยอายุยังน้อยนะรุ่นเรานี่มันคงไม่ได้ล่ะค่ะเพราะว่ายิ่งพิมพ์นะยิ่งเป็นคน บอบบางเนาะคุณคุณนายอ่ะคงขึ้นไปลำบากแหละเออถ้าพูดแบบหยาบๆคือคุณนาย เออคุณนายตะแคงอ่ะตะแคงขาเดิน <laughs> อวยตัวเองซะและเออคือรูปลักษณ์เรามันไม่ใช่คนจะไปสมบุกสมบันน่ะคงไม่ขึ้นน่ะลกๆอ่ะคงไม่ขึ้นค่ะพิมพ์ก็เออไม่ไปไม่ได้ไปแล้วก็ไม่คิดอยากไปไม่ว่าแต่จะให้ไปเถอะ ไม่คิดจะไปเลยแหละค่ะ แล้วก็พวกพิมพ์ตอนไปแก้บนน่ะไปกันห้าคนค่ะเต็มรถเลยจนไม่มีรถนั่งก็มียายเจือที่ขั้วหมากกระบกอ่ะแม่ของน้อง น้องต่อมอ่ะแล้วก็น้องน้อยอ่าน้องน้อยอ่าแม่โจ้ค่ะแล้วก็ อ่า คนที่อยู่นครพนมที่ไปบวชด้วยกันแล้วก็พิมพ์ก็เป็นห้าคนค่ะที่ออกในข่าวนะถูกต้องค่ะห้าคน ก็ถูกเยอะไหมก็ถูกถูกครึ่งแสนนั่นแหละค่ะ ก็มันค่าหวยสี่ตัวเนาะเวลาจะถูกอ่ะมันก็ซื้อพิมพ์ก็ไปแก้บนตามสัจจะนั่นแหละค่ะเพราะว่าพิมพ์ก็ถือสัจจะนะก็คือให้ก็คือให้พอได้ พอได้เงินปุ๊บพิมพ์ก็รีบไปให้น้องก็เลยค่ะ ถามเรื่องว่าจะไปบวชตอนไหนอะไรอีกไหมตามที่พิมพ์ได้เคยบอกน้องว่าถ้าถูกหวยแล้วจะกลับไปบวชอีกก็คงให้มัน หายหนาวก่อนค่ะหรืออาจจะพ้นงานทาสอะไรอย่างงี้ค่ะเป็นเดือนหน้านู่นแหละค่ะหรือจะใกล้วันเกิดเพราะว่าพิมพ์เกิดเดือนมีนาวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาเป็นวันเกิดพิมพ์พิมพ์ก็กะว่าจะไปบวชพร้อมวันเกิดนั่นแหละค่ะประมาณนั้น ก็นักข่าวมาลุมเมื่อวานนี้ไปจอดรถกึกอยู่หน้าร้านนะคะยังไม่ได้ลงเลยพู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 มาเหมือนโจรเหมือนเขาล้อมโจรอ่ะเออหน้าหน้าด้านข้างก็มีน้องนักข่าวผู้หญิงเขาก็จะเอามีผู้หญิงมาใช่ไหมคะพิมพ์น่ะไม่ได้ตั้งตัว ก็ก็แบบได้ยินอยู่ว่าเออนักข่าวมีคนมีน้องคนนึงเขาโทรหาว่าเออพี่พิมพ์จะออกมาลำไหมอ่าเพราะว่าเคยบอกเขาบอกว่ามีมีนางรำไหมจัดให้พี่เก้าคนนะเพราะว่า เอฟ ซี เขาจะจ้างรำ พิมพ์ก็บอกว่า <laughs> มีแม่มีเห็นมีนักข่าวมาถามหาแม่เอามาถามเรื่องอะไรเรื่องนมอ๋อเราก็เราก็ไม่กลัวอยู่แล้วเนาะมันความจริงอ่ะมันเราก็จะพูดความจริงทั้งหมดนั่นแหละเพราะเราไม่ได้ไปอะไรไงเราไม่ได้ขึ้นอ่าพอดีอ่ะพิมพ์ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะคอยไงจอดรถลงปุ๊บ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 มาวิ่งด้านข้างก็น้องน้องออกลักษณะผู้ชายหน่อยแหละแล้วก็ขวามือก็พี่ติ ขวามืออ่ะพี่ติเปิดแบบ เอาไม้ <laughs> ไม่อ่ะแล้วข้างหลังอีกค่ะไอ้คนที่ยกกล้องอ่ะนะแล้วก็คนกล้องช่างภาพอ่ะสามคนอ่ะสามสี่ห้าอ่าทั้งน้องติล้อมรถไว้เลยเออ <laughs> พิมพ์พิมพ์ว่าอ้าวกำลังจะเปิดประตูยกขาจะก้าวลงรถอ้าวค้างเลยตกใจ แล้วพี่ติเขาก็คนนุ่มๆเนาะเขาก็สวัสดีเราแล้วก็เออพี่ใช่พี่พิมพ์ไหมค่ะใช่ค่ะเออพี่พิมพ์ผมอยากสัมภาษณ์พี่เรื่องนมเอาอีกแหละเออเราก็ไม่เป็นไรสัมภาษณ์ได้เราก็จะพูดได้เท่าที่เราพูดเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรเราก็แค่ไปแก้บนนะคะไปแก้บนมันมันมันจังหวะกันกับมันเป็นข่าวและไอ้คนที่ที่อ่า ก็งงนะแบบแบบเออคนที่เขาเขาไอ้นั่นกับเราน่ะทำไมทำไมเขาไม่อ่า ถ้าเขาเป็นข่าวแล้วอ่ะ เขาน่าจะเป็น ลักษณะว่า ลักษณะว่าเขาน่าจะบอกอ่ะเขาน่าจะบอกว่าเออ เขาไปทำอะไรอย่างนี้เนาะถ้าเขาบริสุทธิ์ใจเนาะเขาน่าจะบอกไม่ให้เป็นเรื่องแต่นมพี่พิมพ์มาของเซ่นอ่ะไปตั้งแต่วันที่สิบแปดแต่ของเซ่นไหว้ตรงนั้นน่ะมันเป็นวันพระยี่สิบเอ็ด ค่ะเขาเอาขึ้นไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเอาขึ้นไปอ่ะแต่แต่ถ้าเป็นพี่พิมพ์คงไม่สามารถค่ะ นี่แหละมาเล่าเรื่องระทึกล้อมรถไว้เลย <laughs> <laughs> โจรปล้นน้ำมันหมู โอ้ยในชีวิตนะเพิ่งเจออะค่ะ เข้ากล้องเข้าอะไรอ่ะ โอ้ยญาติพี่น้องเขาคงแบบ หญิงพิมพ์คงไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้เยอะแยะละมั้งก็ไม่ไม่เลยนะคะ พิมพ์ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะก็อยากช่วยแบบให้บริสุทธิ์ใจลุงที่ลุงเขาสัมภาษณ์ลุงเขาบอกว่าพี่พิมพ์คงขึ้นไปอ่ะก็คือสื่อความหมายลุงอาจจะเข้าใจผิดนะคะ มันไม่ใช่ คือพี่พิมพ์เอาไปจริง แต่พี่พี่พิมพ์เอาไปวัดถ้ำภูผาแอก เอาไปตรงที่บวชแล้วก็มีพยานหลักฐาน แต่ว่าขึ้นข้างบนไม่ได้ขึ้น แต่ก็คงไม่ขึ้นนะถูกเป็นล้านก็คงจะไม่ขึ้น ไม่มีปัญญาแล้วก็กลัว เป็นคนกลัวเขากลัวป่าเนี่ยก็ไม่เอาอะค่ะกลัวหลงเนาะเราไม่ใช่คนพื้นที่แล้วก็สิ่งสำคัญเราไม่รู้จะขึ้นไปทำไมอะมันไม่ใช่สถานท่องเที่ยวเนาะไม่ไม่ไม่มีอะไรให้เราท่องเที่ยว แค่ มันเป็นจุดที่น้องเสียชีวิตเฉยๆเนาะเราก็คิดว่าอ่ามีกระดูกน้องตรงธาตุน้องก็คงอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วพิมพ์ก็ไม่ได้มีอะไรอ่า ไม่มีอะไรที่จะไป มีสัมพันธ์อะไรที่จะไปถึงขนาดจะต้องปีนขึ้นไปหรือไม่ใช่นักข่าวเนาะไม่ใช่ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิมพ์ก็เลยเล่าให้นักข่าวฟังว่าพิมพ์นี่แร่เป็นเอาไว้ที่วัดถ้ำภูผาแอกแต่ไม่ได้ขึ้นอ่า ภูเหล็กไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง <laughs> อืมจะถึงเต่างอยแล้ว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเล่า ให้ฟังใหม่ เดี๋ยวพิมพ์ไปรำให้ เอฟ ซี ก่อน แล้วค่อยเจอกันนะคะ คลิปหน้า อ่า คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พิมพ์ไปด้วยนะคะ โชคดีมีสุข มีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งดีๆจงบังเกิดนะคะ พระพุทธชินราชรักษาองค์พระนาคีนาคา จงรักษาทุกท่าน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามพิมพ์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ